ซาตานซ่อนรักโดย Anutta ตอนที่ 30 หลังจากที่ปัญญพรปฏิเสธเขา เขาก็แทบไม่เป็นอันกินอันนอน เขาหาวิธีแก้แค้น เขาอยากให้เธอหึงหวงเขาบ้าง โดยพาพริ้มเพรามาที่โรงแรม แต่เธอไม่สนใจเขาเลยสักนิด เขาได้แต่มองตามเธอที่ส่งแฟ้มคืนให้เชอรี่ แล้วเธอก็เดินออกไป ทิ้งให้เขามองตามเธอไม่วางตา เขารู้ว่าเธอไม่ได้รักเขาหรอก เธอแค่อาจจะชอบที่เขาทำให้เธอสุขสม หรือเธออาจจะมีใครหรือเปล่า เขาโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนมาที่คาราโอเกะเพื่อให้พริ้มเพรา เพราะอารมณ์ของเขาแทบไม่ขึ้นเลยให้ตายสิ เขาไม่อยากจะอาย ปัญญพรเธอก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ปฏิเสธความรักจากเขา เขาจะมัวมาเสียใจอยู่ทำไมกัน แต่พอเขาออกมาจากห้องที่พริ้มเพรากำลังเริงรักอยู่กับเพื่อนของเขา เขากลับเห็นปัญญพรกำลังจะเดินเข้าห้อง เธอแทบไม่มองเขาเลยซะด้วยซ้ำ เขายิ้มให้กับความปัญญาอ่อนของตัวเองที่ไปหลงรักคนอย่างเธอ สุดสัปดาห์ที่เขาต้องอยู่ยงเฝ้าโรงแรม เขาจึงตั้งใจทำงานมาก บางทีเขาอาจจะหลบหน้าไปเพื่ออะไรนะหรอ ก็เพื่อให้เธอยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ก็นี่คือบ้านของเธอ เขาไม่อยากจะใจร้ายทำลายบ้านที่เธอรัก เพียงเพราะเขาอกหัก แต่เชอรี่ส่งแฟ้มให้เขาในวันนั้น ใบหน้าของหล่อนบึ้งตึง รายงานหาผู้จัดการใหม่ค่ะ เชอรี่บอกเขา เขาขมวดคิ้วไม่แน่ใจว่าได้ยินอะไร จนเชอรี่หันหลังกลับ เดี๋ยวก่อนเชอรี่ เชอรี่เชิดหน้าหันกลับมา อะไรนะ หาผู้จัดการใหม่ เชอรี่น้ำตาคลอก่อนจะเช็ดน้ำตานั่นออกลวกๆด้วยหลังมือ โดยไม่กลัวว่าเครื่องสำอางที่แต่งมาจะเลอะเทอะ ทำไมคะบอส บอสก็ได้ยินแล้วนี่ เชอรี่ขอขึ้นไปดูกุหลาบให้พี่เปิ้ลก่อนนะคะ ป่านนี้มันคงจะเหี่ยวเฉาไปหมดแล้ว เขาขมวดคิ้ว เมื่อเชอรี่สะบัดหน้าแล้วเดินออกไปจากห้องทำงานของเขา ทั้งที่ปกติแล้วเชอรี่จะไม่แสดงกิริยาอย่างนี้ออกมา โดยเฉพาะกับเขาซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม เชอรี่ก็ยิ่งไม่ควรทำ สิ่งที่เชอรี่ทำมันผิดปกติเกินไปแล้ว เพราะเชอรี่ทำราวกับว่าไม่กลัวว่าเขาจะลงโทษ เขาก้มลงมองรายงานนั้น ผู้จัดการ เรื่องแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ ลงชื่อเชอรี่เป็นผู้จัดการทดลองงาน3 เดือน ใบต่อมาคือใบลาออก ลงชื่อโดยปัญญพร หัวใจของเขาหล่นวูบ เธอคิดจะไปก่อนเขาเสียอีก เขายกมือขึ้นกุมขมับ หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวด ในที่สุดเธอก็เลือกที่จะไป เขาหายใจเข้าลึกราวกับว่าจะไม่ได้หายใจอีกแล้ว เขาไม่ได้เซ็นรับ เลยสักรายงานแต่คว้ากุญแจรถแล้วขับออกไปอย่างไร้จุดหมาย ในที่สุดเธอก็เลือกจะทิ้งเขาไป เขาไม่น่าทำอะไรอย่างนั้นเลย เขาไม่น่าพาพิมพ์เผามาเลย เธอคงโกรธและคงไม่มีวันให้อภัยเขา ในคืนนั้นที่เขาเห็นเธอเข้าห้องใจของเขาอยากจะคว้าร่างของเธอ เขาอยากจะกอดเธอ คุกเข่าขอเธอแต่งงานกับเขา และอภัยในสิ่งที่เลวร้ายที่เขาเคยทำเอาไว้ แต่ทำไมเขาถึงไม่ทำมัน เขาปล่อยให้เธอจากเขาไป เขาจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ เขาควรจะต้องทำยังไงดี เชอรี่วางจานข้าวแดงๆบนโต๊ะเมื่อข้าวต้มของปัญญพรมาถึง เธอคงเครียดมากเกินไปถึงได้กลับมาปวดท้องอีกครั้งหนึ่งแล้ว เธอยิ้มเมื่อเชอรี่เขี่ยข้าวไปมา เป็นอะไรไปล่ะเชอรี่ ปัญญพรแสร้งยิ้ม บอสยังไม่เซ็นชื่อค่ะ ปัญญพรเหลือบตาขึ้นมองเชอรี่นิดหน่อย ใบทดลองงานของเชอรี่น่ะหรอ เชอรี่จึงตอบรับ ก็ทั้งสองใบนั่นแหละค่ะ เธอยิ้มรับแต่ในใจยังสับสน เขาจะรออะไร ทำไมไม่เซ็นชื่อ แต่ถึงเขาไม่เซ็น เธอก็จะออกอยู่ดี เธอทนไม่ไหวหรอก เธอทนไม่ได้หรอกในสภาพที่เป็นอยู่ เขาอยากจะทำอะไรก็จะได้ทำ เธอไม่อยากทนเห็นภาพบาดตาบาดใจ ในที่สุดข้าวต้มก็ถูกละเลียดกินไปได้แค่ครึ่งเดียว เธอนึกถึงออนอนนาที่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะทำงานหนัก คงเพราะเหตุผลนี้ เหตุผลจากความรัก ทั้งนั้นสินะ เธอจะพยายามอยู่ให้ได้ ทำใจให้ได้ ความรักมันก็อย่างนี้แหละ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ปนเปกันไป เธอต้องอดทนเพื่อที่จะผ่านวันนี้ไปให้ได้ และเธอก็หวังให้เธอเข้มแข็ง เธออยู่ได้มาตั้ง30 ปีโดยไม่มีเขา ทั้งที่เธอก็มีเขาในชีวิตเพียงแค่ไม่กี่เดือน แล้วจะใส่ใจไปทำไม ต่อให้ไม่มีเขาเธอก็ต้องอยู่ให้ได้ ปัญญพรถอนหายใจ ปฏิญาณกับตนเองว่าเธอจะต้องอยู่ให้ได้แม้ว่าหนทางนั้นเธอจะไม่เหลือใครเลยสักคนก็ตาม วีรดลแตะนิ้วลงบนกลีบกุหลาบสีโอรสที่เขาเคยซื้อให้เธอ กลีบบางสดสวยราวกับ ผิวขาวของเธอ ปัญญพร เขายิ้มนิดๆ บอกกับมันว่าเขาจะดูแลมันต่อให้แม้ว่าเธอจะไม่เหลียวแลมัน เขาก็จะไม่ทิ้งมัน เขาจะไม่ทิ้งให้มันเหี่ยวเฉา เขาเดินไปที่ห้องนอนของเธอ ถอนหายใจเพราะไม่มีอะไรอีกแล้วในห้องนี้ เธอย้ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มือซ้ายของเขากุมหน้าอก หัวใจของเขารู้สึกเจ็บอยู่ลึกๆข้างใน นี่เธอจะไปแล้วเหรอ เธอไม่ร่ำลาเขาเลยเหรอ ใบลาออกของเธอลงวันที่วันนี้นี่นา วันนี้เธอคงทำงานเป็นวันสุดท้าย แม้ว่าเขาจะไม่เซ็นใบลาออกให้เธออย่างนั้นเหรอ เธอไม่คิดจะให้โอกาสเขาสักนิดเลยเหรอ เขาเดินกลับห้องของเขา เปิดคอมพิวเตอร์ดูจึงเห็นว่าเธออยู่กับแม่บ้านคนหนึ่ง เธอคงกำลังจะมาที่นี่ เขาจึงแขวนป้ายไม่อยากให้เธอเข้าใกล้เขาตอนนี้ เสียงหัวเราะคิกคักของเธอกับแม่บ้านพูดคุยเรื่องทั่วๆไป ส่วนมากเธอจะพูดถึงเรื่องลูกสาวของแม่บ้านคนนั้นอย่างเป็นกันเอง แสดงว่าเธอไม่กล้าบอกใครว่าเธอจะลาออก พนักงานพวกนี้ถูกเธอหลอกให้ตายใจ เธอกำลังจะทิ้งพวกเขาไปใช่ไหม เขาคงไม่เข้าใจผิด เขาแอบเปิดประตูแง้มมองเห็นเธอกำลังดูแลต้นกุหลาบที่ระเบียง ขณะที่เขาอยากจะเดินเข้าไปกอดเธอ อยากจะขอร้องให้เธอยังอยู่ แต่เดี๋ยวเขามีแผนที่ดีกว่านั้น เธอจะไม่มีวันปฏิเสธเขาได้ แค่เพียงครึ่งชั่วโมงพอประมาณ เพราะห้องของคุณท่านถูกแขวนป้ายห้ามรบกวน ปัญญพรจึงนอนลงบนเตียงที่ถูกคลุมผ้าสีขาวอยู่พักหนึ่งแล้ว เพราะเธอเกิดอาการปวดท้องขึ้นมา คงเพราะอาการเครียดเมื่อเห็นดอกกุหลาบสีโอรสนั้น มันถูกทิ้ง ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาดูแลมันบ้างหรือเปล่า แม่บ้านยิ้มอย่างอ่อนโยนให้เธอ เสร็จแล้วค่ะ เราไปกันเถอะ เธอลุกขึ้นพยักหน้า ขณะที่พากันเดินไปกดลิฟต์ แต่กลับต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าเขายืนอยู่ในลิฟต์ ป้าแม่บ้าน ตกใจหนัก ยกมือขึ้นทาบอกขณะที่ปัญญพรหน้าซีดเผือดแต่ยัง ใจกล้า ผลักแม่บ้านเดินเข้าไปเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเกลียด ที่ตกใจใส่เจ้าของโรงแรมเช่นนั้น ก็เขาเล่นมายืนเงียบๆแบบนี้ ป้าแม่บ้านยกมือสวัสดีเขา เขารีบรับไหว้ ทักทายพอเป็นพิธี แต่ตายังเหลือบมองเธอที่มองแม่บ้านแทนการมองเขา แล้วเธอก็หันไปกดลิฟต์ แม่บ้านลงที่ชั้น3 ส่วนเธอและเขาลงที่ชั้น1 เธอยังคงคุยกับป้าแม่บ้านต่อถึงเรื่องที่ยังคุยค้างเอาไว้ ก่อนที่ป้าแม่บ้านจะออกจากลิฟต์ไปเมื่อถึงชั้นที่ต้องการ เธอใจเต้นตึกตักเมื่อเขาอยู่เพียงแค่ข้างหลังของเธอเท่านั้น ลมหายใจของเขาเป่ารดต้นคอ เธอขมวดคิ้วและลิฟต์ก็ดีดติ้งมาถึงชั้นล่างพอดี เธอเดินเร็วๆออกไปจากลิฟต์ราวกับมีซาตานตามหลัง ส่วนเขาก็ได้แต่เดินตามเธอเข้าห้องน้ำ เธอเข้าห้องน้ำของพนักงานหญิงทำให้เขาตามไปไม่ได้ เขามันคนขี้ขลาด ขณะที่ เขาหันหลังเดินกลับเข้าห้องทำงาน ปัญญพรก็หอบหายใจ ยกหลังมือขึ้นปาดน้ำตา เธอใจไม่แข็งพอที่จะอยู่ที่นี่เลย ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆเขาอย่างนี้แล้ว เธอยิ่งทำใจไม่ได้ งานสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ตรวจเช็คคาราโอเกะ ปัญญพรเดินตรวจเช็คเป็นครั้งสุดท้าย บาร์เทนเดอร์ รวมตัวกันอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ หัดทำม็อกเทลขณะที่เธอเดินผ่าน พี่เปิ้ลครับ ผมมีอะไรให้พี่เปิ้ลลองชิม เธอยิ้มรับ มองน้ำม็อกเทลสีม่วงอ่อน น่ารับประทานยิ้มยิ้ม ทั้งสองคอยรอลุ้น เธอลองชิมรับรู้รสซาบซ่านหอมหวานเปรี้ยวนิดๆ เธอหยีตายิ้มชอบใจ อร่อย ทั้งสองจึงยิ้มออกมาอย่างดีใจเมื่อเธอดูดไปเกือบครึ่งแก้ว แล้วเธอก็ใช้หลอดคนไปมาจนน้ำแข็งแตกตัว ใครทำเหรอสองคนเนี้ย ทั้งสองมองหน้ากัน เปล่าฮะ บอสทำ พวกผมทำของที่ขายจริง เธออึ้ง นี่เขาทำเหรอ เธอชอบรสชาตินี้นะ หวานติดลิ้น ก่อนที่เธอจะขอตัวกลับหลังจากดื่มมันจนหมด เธอแวะห้องทำงานของเขา เปิดลิ้นชักเพื่อคืนกุญแจทั้งหมด รวมทั้งต่างหูที่เขาเคยให้เธอก่อนหน้านี้ แล้วเธอจึงเขียนโน้ตเล็กๆว่า ขอบคุณ เมื่อเธอปิดลิ้นชักลง เธอก็ขมวดคิ้วเมื่อมีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของเธอ จบแล้วนะคะ ซาตานซ่อนรักตอนที่ 30 ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ